เอาได้5,600แล้วท่านผู้ชมดูดิตอนแรกมีอยู่5,000ต่อเลย ต่อเลย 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 ต่อเลยแล้วกัน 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 เอาดิ เอาดิ มาดิ มาดิ มาดิแม่ มาดิ มาดิกูเหอะดูดิ ผมตอนนี้ผมมี6,200แล้วครับน้องๆ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม แล้ววันนี้ก็ช่อง นาโน X2 ครับผม แล้ววันนี้ก็จะพามาสอนโหลด GTA San Online บนมือถือเซิร์ฟบาเรียโลเพครับผมนี่นะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟของเขาเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดเด็กใหม่ของท่านผู้ชมนี่สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็จะได้รับเงินสดจำนวน 5,000 บาท แล้วก็ได้พิซซ่า 5 ชิ้น แล้วก็น้ำเปล่า 5 ชิ้นนะผม แล้วก็รับกาชาปองสุ่มรถ 1 ลูกนะครับท่านผู้ชมนี่สำหรับใครที่เข้ามาแล้วอยากจะเปิดกาชาปองสุ่มรถก็กด Y ไปเลยนะท่านผู้ชม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นค่าสถานะตัวละครของเรานะ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็จะเป็นกระเป๋าก็จะได้น้ำเปล่า 5 ขวด พิซซ่า 5 ชิ้น มือถือ 1 เครื่อง แล้วก็กล่องกาชาสุ่มรถนะ แล้วก็กดเลือกไปเลย แล้วกดใช้ไปเลยผม ตอนนี้กำลังสุ่มให้อยู่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ หรือเราต้องทับเปิดกาชาวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันวะ อ้าวผมไม่รู้คำสั่งเปิดกาชานะท่านผู้ชม แต่ถ้าผมได้คำสั่งแล้วผมจะพิมพ์บอกในคลิปนะว่าต้องเปิดยังไงนะท่านผู้ชมมาสำหรับเซิร์ฟนี้นะคะที่อยากมาสร้างแก๊งก็สามารถมา3คนสร้างฟรี1แก๊งครับผมสำหรับใครที่อยากสร้างแก๊งก็สามารถมาสร้างได้นะ ใช้คนน้อยมากๆนะท่านผู้ชมใช้แค่3คนเองนะ สามารถสร้างฟรีได้ผมจะได้รถแก๊ง5คันแล้วก็บ้านแก๊ง1หลังนะคะท่านผู้ชมนี่ระบบคร่าวๆของเขาก็ประมาณนี้แต่เรามารีวิวเมนูกระเป๋าของเขาต่อกันเลยดีกว่าแล้วกันไป อันนี้ก็จะเป็นของ donate ก็จะมีรถ donate แบบเป็นชื่อแบบเป็นรหัสผ่าน VIP 1-3 แล้วก็เพิ่มความจุกระเป๋า แล้วก็อาวุธ donate แล้วก็เงินเขียว แล้วก็กาชาปองลำโพงอาวุธแฟชั่น แล้วก็ชุดแฟชั่น แล้วของตกแต่งตัวละครของเรานะ อันนี้ก็จะเป็น GPS จะมีบอกสถานที่ทั่วไป1สถานที่ทั่วไป2งานถูกกฎหมาย1งานถูกกฎหมาย2แล้วก็งานผิดกฎหมายนะ สถานที่ทั่วไป1ก็จะมีบอกพวกอู่ช่างสถานีตำรวจปาน้ำธนาคารเซเว่นโรงพยาบาลคาเฟ่คาสิโนจุดเกิดเด็กใหม่แล้วก็ที่เก็บรถที่เบิกรถนะครับ สถานที่ทั่วไป2อ๋อหรอเขาก็จะบอกพวกร้านขายหมวกกันน็อกสภาศูนย์ฝึกตำรวจสถานที่ติดต่อพระเจ้าแล้วก็กาลาดกลางเมืองนะ งานถูกกฎหมาย1เขาก็จะบอกพวกงานขุดเหมืองตกปลาฆ่าวัวตัดไม้ฆ่ากวางเก็บส้มฆ่าไก่แล้วก็แยกอะไหล่รถยนต์แล้วก็งานเก็บรังผึ้งนะท่านผู้ชมนี่งานของเขาเยอะมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะเป็นงานซ่อมบ้านงานเก็บผักงานขุดทรายนะฮะแต่งานผิดกฎหมายของเขาจะไม่บอกจุดนั่นเองเราต้องไปหากันเองนะผมในแมปนี่แหละท่านผู้ชมไประบบ GPS ของเขาก็มีประมาณนี้นะครับผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นรถส่วนตัวของเราแต่ตอนนี้เรายังไม่มีรถส่วนตัวเลยดูดิ โทษ นี่ผมพูดจริงท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มีเงินตัวติดตัวอยู่5 วันเดี๋ยวเราไปหางานทำกันดีกว่าว่ามีงานอะไรที่น่าสนใจภายในเซิร์ฟนี้มันชมไปตอนนี้เราก็มาสถานที่จุดทำงานจุดแรกที่เราเลือกมาก็คือเก็บไข่อีเตอร์นั่นเองนะท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็วิ่งมาตรงไข่อีเตอร์แล้วเราก็กด N เพื่อเก็บเลยนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีท่าทางในการเก็บก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมนี่แล้วก็ตรงวิ่งตรงมาตรงจุดไข่อีเตอร์นะตอนนี้เราก็กำลังทำการเก็บอยู่ท่านผู้ชมนี่ดูหลอดอาหารหลอดเลือดหลอดน้ำของเขาอะดูดิเหมือนอะไรว่าเซิร์ฟ ใน roleplay เลยท่านผู้ชมคือเซิร์ฟอะไรทำหนึ่งครั้งก็จะได้ EXP +1นะผมเหมือนเซิร์ฟ Someday ดูดิโคตรสวยนะท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็กด M เพื่อทำได้เรื่อยๆนะผมเราไม่ต้อง วิ่งไปตรงอื่นนะท่านผู้ชมเราก็สามารถทำอยู่จุดเดิมๆซ้ำๆได้ตลอดเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กำลังเก็บอยู่หลอดเปอร์เซ็นต์เขาขึ้นไวมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมดูดิโคตรไวท่านผู้ชมนี่ งานเก็บไข่ของอีเตอร์เขาก็คร่าวๆก็ประมาณผมดูดิท่านผู้ชมดูมีการระบบมีระบบอุ้มด้วยท่านผู้ชมดูดิโคตรดีครับอุ้มทีเดียว2คนเลยอะโคตรเท่ครับท่านผู้ชมไปเราไปเจอที่จุดสถานที่จุดต่อไปเลยครับตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่งานเก็บผักเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนี่แล้วก็วิ่งมาตรงผักที่มันเป็นสีแดงๆนี่นะเราก็สามารถกด N เพื่อเก็บได้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ ตอนนี้ก็กำลังเก็บอยู่ผมก็จะมีหลอดเปอร์เซ็นต์จะไม่เหมือนกับการเก็บไข่อีเตอร์นะดูดิหลอดเปอร์เซ็นต์จะแตกต่างกันมากเลยนะท่านผู้ชมดูดิหลอดเปอร์เซ็นต์แบบนี้จะดูง่ายกว่านะครับดูดิขึ้นช้าแต่น่าจะได้ราคาดีนะท่านผู้ชมนี่ดูแอดมินยังไม่ปล่อยให้สองคนนี้ท่านผู้ชมดูดิมันเสียงดังไงเดี๋ยวคลิปเสียงมันเข้าคลิปแอดมินเลย อู้มันไว้เลยท่านผู้ชม แอดมินแกล้งพวกมันท่านผู้ชมทำหนึ่งครั้งก็จะได้ผักบวก1นะแต่ไม่ได้ EXP นะผมเราก็สามารถกด N เพื่อทำได้เรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชม เราสามารถทำต้นเดียวกับเพื่อนได้จะได้ไม่เหงานะเวลาเราเหงาเราจะได้ดูหน้าเพื่อนนะครับท่านผู้ชมว่าขนาดเพื่อนทำได้แล้วเราทำไมถึงทำไม่ได้วะใช่ไหม ใช่หรอกมันไส้มันมาแย่งต้นเราเดี๋ยวเราต้องต่อยมัน เดี๋ยว ทำครั้งที่2เราก็สามารถกดเก็บได้เรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชมเก็บไว้มากๆเลยนะครับท่านผู้ชมดูดิ ไม่เหงาท่านผู้ชมมีแอดมินมาทำให้เพื่อนนะตอนนี้คน on ในเซิร์ฟก็7คนนะท่านผู้ชมนี่คน on ในเซิร์ฟเยอะมากๆเลยนะครับ7คนนี้ไม่น้อยนะ ถือว่าเยอะพอสมควรก็ สำหรับใครที่อยากสร้างแก๊งฟรีก็สามารถมาสร้างแก๊งในเซิร์ฟนี้ได้เลยนะท่านผู้ชมนี่ระบบงานเก็บผักของเขาคร่าวๆก็ประมาณนี้ผมเราไปเจอที่จุดสถานที่จุดต่อไปเลยครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาสถานที่ทำงานเก็บแมงกะพรุนเป็นที่เรียบร้อยนะผู้ชมนี่สำหรับใครไม่รู้ว่าแมงกะพรุนเป็นตัวไงแล้วก็สามารถกดดำน้ำเห็นไหมตอนผู้ชมก็จะเป็นตัวสีชมพูเต็มไม่ใช่ตัวสีส้มอย่างนี้เลยเต็มไปหมดเลยเราก็วิ่งว่ายมาตรงต้นตรงตัวแมงกะพรุนนี้แล้วก็สามารถกด N เพื่อเก็บได้เลยผู้ชมนี่ ตอนนี้ก็มีท่าทางในการเก็บเหมือนที่เก็บไข่อีเตอร์นะผู้ชมตอนนี้เหมือนเราดำอยู่น้ำเราสามารถเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะดูดิ แบบอยู่ในน้ำเขาเรียกว่าอะไรวะอมตะนะฮะท่านผู้ชมไม่มีวันตายครับตอนนั้นทำหนึ่งครั้งก็จะได้ EP ตั้ง20เลยนะสำหรับใครที่อยากขึ้นวิวเร็วๆผมแนะนำให้ไปทำงานเก็บแมงกะพรุนท่านผู้ชมดูดิ ทำหนึ่งครั้งก็กดเข้ากระเป๋ามาท่านผู้ชมเราต้องคนมันเบื่อแล้วเราก็กด N เพื่อทำเลยนะอ๋อเราเก็บจุดแหละจุดนี้เราไม่สามารถทำเดิมๆต้องว่ายไปจุดอื่นนะท่านผู้ชมเราก็กด N เพื่อ ทำเรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชม ชิวๆอ่ะครับน้องๆชิวๆไปเราไม่ต้องรีบนะ โอ้เวลขึ้นเร็วๆมากๆเลยผมดูทำหนึ่งครั้งได้ตั้ง 20 EXP เลยโอ้โหโคตรดีอ่ะ นี่เราก็ว่ายไปว่ายทำอยู่ตรงแค่ตรงนี้แหละท่านผู้ชมไม่ต้องไปที่อื่นให้ไกล <laughs> โคตรชิลถ้าใครไม่แย่งเราจะต่อยมันให้ร่วงเลยท่านผู้ชม เซิร์ฟนี้ก็แจกกาชาสุ่มรถด้วยก็อย่าลืมมาสุ่มรถหารถไปทำงานนะครับนี่ระบบงานเก็บแมงพลคร่าวๆของเขาก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปเจอที่จุดสถานที่จุดต่อไปเลยครับผมโอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็มาสถานที่เลเบลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนี่ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในเลเบลแล้วนะแต่เราไม่รู้ว่าจุด craft อาวุธอยู่ตรงไหนเนี่ยท่านผู้ชม อยู่ตรงนี้หรือเปล่า โอ้ยไม่ใช่ว่ะ ตรงไหนเอ่ยตรงไหนเอ่ยตรงไหนเอ่ยงานตัวท่านผู้ชมตัวเกมผมสวยไหมผมอุตส่าห์ซื้อมาเลยนี่ โคตรสวยครับน้องๆแล้วเราขออนุญาตเสกรถแป๊บนึงนะครับแอดมินให้ยศแอดมินมานะ แล้วเราขออนุญาตเสกรถขับไปที่ทำงานละกัน นี่เราเสกขับหาในนี้แล้วกันว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยนี่ผมก็ลงเป็นทางด้านของมอ125ไปนะ ตรงนี้ปะ อ๋อเนี่ยท่านผู้ชมอุ้ยเฮียโคตรดีดูดิมีการเปิดประตูให้ด้วย เฮ้ยน่าจะในนี้แหละแล้วก็จะมีตู้ ATM ด้วยนะท่านผู้ชม นี่คืออะไรอ๋อนี่ก็จะเป็นที่สร้างอาวุธนะมันก็จะอยู่ในโกดังเนี่ยที่เป็นประตูเลื่อนอย่างเงี้ยท่านผู้ชมดูดิโคตรสวยอะทำได้ไงไม่รู้แล้วเราก็วิ่งมาตรงจุดนี้แล้วก็กด M มาดูรายละเอียดในการ ค้าผมก็จะนี่ก็จะเป็นคลังเก็บอาวุธก็จะ ไว้เก็บแร่กับท่อนซุงนะท่านผู้ชมท่อนซุงก็คือไม้นะเลือกสร้างมันก็มีสนับมือพลั่วดิวโดไม้กอล์ฟไม้สนุกเมสั้นแล้วก็กล้องนะกล้องนี้ไว้สำหรับถ่ายรูปนะผู้ชมนี่ระบบคร่าวๆของการค้าอาวุธของเขาก็ประมาณนี้แต่เขาไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์การตีติดไว้นะผู้ชมเราก็ค่อยไปถามว่ามีเอาเองนะ ไปเดี๋ยวไปเจอที่จุดสถานที่จุดต่อไปเลยครับผมโอเคครับผมว่าตอนนี้เราก็มาสถานที่เล่นคาสิโนเป็นที่เรียบร้อยนะเราก็กดเพื่อเข้าไปข้างในเลยนะผมจะพามาท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการเล่นคาสิโนนะผมเก่งนะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นที่เล่นอ๋อนี่จะเป็นร้านค้าแล้วก็นี่ก็จะเป็นตู้สล็อตนะ แล้วที่เล่นบาคาร่าผมอยู่ไหนวะเนี่ย เชื่อ อู้ นี่นะผมได้เปิดเสียงให้ท่านผู้ชมฟังอ่ะไม่งั้นได้ยินเสียงเพลงเต็มไปหมดแน่เลยโคตรดังอ่ะครับน้องๆ เล่นสล็อตไปก่อนแล้วกันแล้วเราก็พิมพ์คำสั่งตามนี้เลยนะ SLOTS นะ อ๋อเราพิมพ์คำสั่งเสร็จแล้วก็ใส่จำนวนเงินนะผมมีอยู่ 5,000 บาทผมเล่นสัก 4,500 แล้วกัน อ๋อเล่นได้มากสุดแค่500 บาทนะครับท่านผู้ชมลงไปเลย500อุ้ยได้เลยเสียวเนี่ย เสียวท่านผู้ชมเยอะไม่ได้ เล่นต่อเลย เสียกะเสียกะเฮ้ยเดี๋ยวได้ท่านผู้ชมเราได้กำไรมา210 บาทนะกูเล่นเลยอู้กำไรกำไรจัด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 อุ้ยกำไร ได้กำไรวะท่านผู้ชมดูดิ อุ้ยได้กำไร เฮ้ยคนเอาได้ 5,600 แล้วท่านผู้ชมดูดิตอนแรกมีอยู่ 5,000 ต่อเลย ต่อเลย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 แล้วกันต่อเลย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 แล้วกันเอาดิเอาดิมาดิมาดิมาดิยัดแม่มาดิมาดิคู่เอ้ยดูดิ ผมตอนนี้ผมมี 6,200 แล้วครับน้องๆเดี๋ยวขออีกสักนิดแล้วกัน ดูดิ ดิเอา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 ดิ ท่านผู้ชมดู 7,200แล้วครับขอ10,000เลยกันดูไหมถึงกันไหมดูกัน มาดูกันว่าผมจะถึง10,000ไหม มาดู มาดูอย่างนี้เลย ดีสเปคบาร์จะพังแล้วเนี่ย มาดิ ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเลิกเลยเนอะตอนนี้ผมเลย2 พันแล้วเลิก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 แม่งจากที่จะรวยกลายเป็นโจรซะแล้วนี่แหละคำนี้ ที่มาของคำว่าบาคาร่าพาโจรนะ ท่านผู้ชมก็อย่าหาเล่นกันนะครับไปเจอที่จุดสถานที่จุดต่อไปเลยครับโอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็สถานที่จุดและไอ จุดสุดท้ายที่เราเลือกมาก็คือตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่ร้านแรกก็จะเป็นร้านขายน้ำมันดิบผมร้านที่สองก็จะเป็นร้านขายเนื้อกวางอันนี้ก็จะเป็นร้านขายไข่อีเตอร์นะเรามีไข่อีเตอร์อยู่เราก็ขายไปอุ้ยราคาโคตรดี2ลูกได้130 บาทท่านผู้ชมดิ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายปลาทะเลร้านขายแมงกะพรุนแล้วก็ร้านขายท่อนซุงหรือไม้นั่นเองนั่นก็จะเป็นร้านขายแร่นะฮะนั่นก็จะเป็นร้านขายดอกอะไรอะร้านขายรากไม้อันนี้เป็นร้านขายส้ม นี่ก็จะเป็นร้านขายผักขายไก่ขายรังผึ้ง ขายอะไรเนี่ยชิ้นส่วนซ่อมบ้าน ซ้ายนะผมจะได้เป็นเงินแดงนะนี่ก็จะเป็นร้านขายเนื้อกวางนะและในตลาดของเขาก็จะมีของขายคร่าวๆก็ประมาณนี้นะผมนี่ถ้าใครชอบวิดีโอกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับตอนนี้ก็ลาไปลาก่อนสวัสดีครับไปดูวิดีโอที่2เลยกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงไป
โอเคครับ แล้วตอนนี้ก็ถึงพิธีตอนลงวันที่เรียบร้อยแล้วครับ แอปที่เรามีคือแอป ZA แล้วก็แอป RS File นะครับผม สามารถหาดาวน์โหลดได้ใน Play Store เลยนะครับ อันดับแรกเรากดครับแอป RSAZA เลยนะครับ เข้าไป แล้วเราก็เลื่อนมาหาคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด แล้วก็เข้าไปที่ APK ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ผมจะโหลดเป็น APK ตัวเต็ม 4 นะครับ กดเข้าไป แล้วก็กดอันบนสุดนะครับ แล้วก็กดติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งเสร็จนี่อย่าเพิ่งกดเปิดนะครับ ถ้ากดเปิดไปมันก็หลุดอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ลงไฟล์ของ Data และ OBB นะครับผม แล้วเราก็กดเสร็จไปครับ นะครับ Data เราถ้าใครเป็น Android 11 ให้กดไป1ครั้งครับผม แล้วก็กดแตกไฟล์นะครับ เพราะว่า Data ต้องของ Android ต้องถ้าคัดลอกไปใส่มันจะไม่ได้นะครับ มันต้องแตกไฟล์ก่อนครับผม ถ้า Android 10 สามารถกดคัดลอกแล้วไปใส่ได้เลยครับนี่ครับ แล้วกดคัดลอกที่แตกไฟล์เสร็จปุ๊บเข้าไป แล้วกดจุด2จุดตัวบนครับ แล้วไปที่ Android Data ครับผม แล้วก็วางเลยครับ Data นี่จะลงไวมากครับผม นะครับ เรากดจุด2จุดเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดกลับ แล้วก็เข้าไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็ไปเอา OBB นะครับ นี่ครับ แล้วก็กดรูปตา แล้วก็กดคัดลอกครับ คัดลอกครับ แล้วก็ Android แล้วก็ OBB ครับผม แล้วก็วาง นะครับ ผมจะลงซ้ำนะครับ ผมเคยลงไปแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่ลง OBB เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็ลง OBB เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็กดเข้าแอป RS เลยนะครับ นี่นะครับกดเข้ามาแล้วก็กดเข้าที่เก็บข้อมูลภายในเลยนะครับ แล้วเข้าไปที่ Android Data นี่ครับ แล้วก็รอมันโหลดไปนึงนะครับ แล้วเราก็เลื่อนหาไฟล์ com.rockstar game ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เจอแล้วครับ แล้วก็เข้าแฟ้ม แล้วก็ SAMP เลยนะครับ แล้วก็กดตรงด้านล่างสีเหลืองนะครับ เพื่อที่จะไปเปลี่ยนชื่อนะครับ เข้าไป แล้วกดเฉพาะครั้งนี้นะครับ นี่ครับ แล้วผมจะแก้ไขเป็นชื่อ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ให้เหมาะสมนะครับ ไม่ดูน่าเกลียดนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า FCXXX นะครับ แล้วก็กดขวามือเพื่อเซฟนะครับ โอเคครับ แล้วก็กดใช่ไป โอเคครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ